กลุ่มไหนจะให้ feedback เพื่อนก่อนเชิญค่ะ
Feedback
คอมเมนต์ใช่แบบว่าผลย้อนกลับว่าเพื่อนเราเฮ้ยเพื่อนเรายังขาดอะไรหรือว่าเพื่อนเราทำดีแล้วตรงไหนดีแล้วบ้างอ่ะมา การ feedback เชิงบวก เชิงสร้างสรรค์หนูคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เอาแบบสร้างสรรค์นะลูกให้เพื่อนได้ไปปรับปรุงเดี๋ยวจะให้ทำอีกรอบหนึ่ง
ไม่ใช่ซัลเฟอร์มันอยู่หมู่ 6A ครับ
หมู่หกเออะค่ะ
ใช่ แล้วเพื่อนเขียนมาแค่สาม
อ่าเพื่อนเขียนมาแค่สามก็คือเอ่อซัลเฟอร์เนี่ยค่ะลูกมันมีแค่สามตัวอยู่ตรงแนวชายแดนใช่ไหมอ่ะแต่คราวนี้ตัวอิเล็กตรอนที่ล้อมรอบมันต้องล้อมรอบตามหมู่ของมันก็คือต้องครบหกสามต้องเลยต้องใส่เพิ่มไปอีกสามตัว ฝั่งนี้ก็เหมือนกันต้องใส่เพิ่มไปอีกสามตัว ต้องมีฝั่งละหกแล้วก็เอามาแชร์กัน มันก็จะกลายเป็นหกบวกอีกสามฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นแปดเนาะ
แล้วก็ที่
โอเค ฟังต่อฟังต่อดีมากดีมาก
ที่ที่มันแชร์กันนะคะมันต้องมีแค่สองตัวครับ มันจะเป็นพันธะคู่เพราะว่ามันอยู่หมู่
อ่า
6A ครับ มันต้อง
อุ้ยเก่งเวอร์เห็นปะมันอยู่หมู่หกหกบวกอีกหกบวกอะไรเป็นแปดสองแสดงว่าแนวชายแดนจะมี F16 แค่กี่ลำอ่าจะมีจะมีฝั่งละสองลำเท่านั้น